เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ มาต่อกันใน part ที่สองเลยนะครับ เราก็จะมาสร้างเมืองอีกเมือง นะครับ เป็นเมืองใหม่เลยนะ เพื่อสร้างกำไรให้กับเมืองที่เราจะต้องใช้เงินมากๆนะครับ เราก็จะไปสร้าง ในเมืองที่มีแร่ทรัพยากรสูงมากๆนะครับ เราก็จะ เข้าไปดูกันก่อนเลยนะว่า เราจะทำอะไรกับเมืองนี้ดีนะครับ มันต้องเลือกเลยนะ เพราะว่ามีแทบจะทุกทรัพยากรเลยนะครับ โอเค อย่างแรกหยุดเวลาไปเลยนะครับ เพราะว่า ต้องดูลาดราวอย่างดีนะครับ จำคีย์ลัดไม่ได้นะ ดูอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ สิ่งที่ไม่ได้บอกไปใน part ที่แล้วก็คือทิศทางลมนะครับ อ่ะ ทิศทางลมเป็นตัวที่อ่า ที่เราต้องคำนึงถึงนะครับในการสร้างสิ่งที่มันมีมลภาวะทางอากาศต่างๆนะครับ เราต้องสร้าง ในทิศที่มัน อยู่ใต้ลมนะ อย่างเช่น <laughs> ถ้าเรา ไปสร้างพวกโรงงานแบบ เหนือลมอย่างเงี้ย ชาวเมืองแบบ มีน้อยแน่นะครับ บ่นกันตายนะ เราก็ต้องไปสร้าง ข้างล่างนี่นะครับนะ แล้วก็ให้ชาวเมืองอยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปพวก แร่นะครับ ถ่านหินถือว่ามีน้อยนะ มีแค่ตรงนี้เองนะครับ อันนี้แร่พวกดีบุก แร่ดีบุกถือว่าเยอะแต่ว่า แล้วคนจะไปอยู่ไหนนะครับ มันจะไม่มีที่ให้คนอยู่นะครับ ข้างบนเราอยากให้คนอยู่นะ อ่ะ น้ำมันครับ น้ำมันอยู่ข้างล่างเป็นแหล่งที่เราจะสร้างพวก โรงงานอยู่แล้วด้วยนะครับ ถือว่า work ใช้ได้เลยนะ โอเค เราจะขุดแต่น้ำมันกันอย่างเดียวละกันนะครับ แล้วก็ เมืองจะ คนจะอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับ มีคนเยอะๆยิ่งดีนะครับ มันจะได้ ไปเที่ยวเล่นในอีกเมืองที่เราสร้างคาสิโนไว้นะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็ต้อง <laughs> ถนนก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปต้องสร้างอันนี้เลยนะครับ มันจะได้ อัปเกรดเป็น advance ได้นะครับ อืม ต้องยอมสร้างเบี้ยวนะเนี่ย ไม่งั้นมันทับ ทับแล้วมัน <laughs> ทับแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเปลืองนะครับ ผมว่าช่างมันไปก่อน ต้องคิดนิดนึงนะครับ โอเค เอางี้แล้วกัน เราจะสร้างเมืองขึ้นไป อย่างนี้ก่อน สองหมื่น ไม่เป็นไรครับ ยอม แต่ไม่ทางมัน ทางมันยก มันแบ็กกลับไปได้ไหมเนี่ย โอ้ต้องลบครับ ต้องยอมลบนะ ถามว่าทำไมต้องลบนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นสะพานมันทำให้เราสร้างบ้านอะไรเงี้ยไม่ได้ มันเปลืองเกินไปนะ เอางี้แล้วกัน โห แต่เริ่มมาก็น่าจะต้องกู้แล้วนะครับ เหลือ แปดพัน กู้ไปก่อนเลยแล้วกันครับ มันจะค่อนข้างสร้างยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่บนภูเขาเนี่ยแหละนะโอเคครับ ตอบ ต่อไปก็ลงโซนครับ ฮะ อ๋อ มัน โห ปลดล็อกเลยนะครับ มันก็คือ Gate Work นะ Gate Work มันจะมีให้เลือกหลายๆอย่างนะครับ ว่าจะสร้างเป็น Gate Work อะไรนะครับ ปลดล็อกซะงั้น อ่ะ ต่อไปสร้างโซนครับ เน้นคนอยู่เยอะไปก่อน นะ แล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็นร้านค้าละกันนะครับ ส่วน โอ้โห สร้างอะไรไว้มะเนี่ย <laughs> ส่วนข้างล่างนี้ก็จะให้เป็นโรงงานไปก่อนครับ ให้คนมันมีงานทำนะ มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่แบบ บางทีเราก็ไม่อยากสร้างครับ แต่มันก็ต้องสร้างอ่ะอ่ะ นี่นะครับ ก็คือความแบบมีชีวิตของ SimCity นะครับ มันจะเข้ามาสร้างเองนะครับ แค่ดูตรงนี้ก็เพลินแล้วนะ <laughs> โอ้ สมัยนั้นฮือฮามากครับ สมัยนี้ก็ยังฮือฮานะ เกมที่เล่นแล้วส่วนตัวแล้วผมไม่เบื่อเลยนะครับโอเค ต่อไปก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็น้ำนะครับ ตังพอไหมเนี่ย แปดพัน ครับผม โรงไฟฟ้า คือมันยังไม่มีคนมาทำงานนะ มันก็เลยยังไม่กระดิกขึ้นนะครับ น้ำก็ต้องตรงนี้แหละ ดูดได้เยอะสุดนะครับ แต่ตังค์ไม่พอต้องกู้อีกแล้ว กู้ขั้นสองแล้วเนี่ย <laughs> ปกติกู้ขั้นสองนี่ผมจะ อ่ะ รับ mission ครับ จะได้เงินเพิ่ม กู้ขั้นสองนี้ผมจะสร้างพวกไอ้นี่แล้วนะ พวกพยาบาล สถานีตำรวจ โรงไฟ ไอสถานีดับเพลิงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราสร้างถนนผิดไปหน่อยนะ น้ำครับ ลงลงไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อย ค่อยแก้นะครับ รู้สึกสร้างถนนแปลกมากเลยอะ มันแม่งแม่งอ่ะ สร้างไปก่อนไว้ค่อยลบแล้วกันนะครับ อ่า มันให้ ซื้อไฟฟ้าจากเพื่อนบ้านนะครับ ถึงจะปลดล็อก โอเค ก็ต้องอันนี้แหละ เราก็เลือกไปที่ไฟฟ้าครับ แล้วก็ By โอเค mission ก็ผ่าน ใช่ไหม ทำไมไม่ผ่าน อ๋อ มันยังไม่ปล่อยมานะครับ <laughs> ถนนมันแปลกอะ โอเค City Hall เราจะสร้างแบบประมาณนี้แล้วกันครับ เพื่ออะไร เพื่อที่มันจะได้แบบเป็นวิวแบบนะ วิวหน้าผาอะไรเงี้ย โอ้ คิดไปนู่นละสำคัญสุดนะครับ ถนน ลากยาวไปเลยครับ มันจะดีอ่ะ ไม่น่า work เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ มันจะได้เป็นรูปเป็นร่างนะเฮ้ย ตัง ตัง ชอบไปโดนนะ โอ้ ตังจะหมดครับ เอาอะไร อ่ะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้สร้างนะ โอ้ ให้ซื้อน้ำจากเพื่อนบ้านด้วยได้ครับ เพื่อปลดล็อกนะ คะแนนความนิยมประชาชนนะครับ โอเค แดงแล้ว สร้าง City Hall ได้แล้ว อืม มันควรสร้างไว้จุดกึ่งกลางครับ เพราะว่าประชาชนจะได้ happy แบบ อ่ะ ไว้อย่างนี้แล้วกัน ไว้ในสามเหลี่ยมนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ว่ามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมด้วยนะครับ ชื่อเมือง อ่า x สองตัวนะครับ เมืองแรก x ตัวเดียว <laughs> แล้วเมืองที่สามเดี๋ยว สาม x นะครับ โอ้ไม่มีขนส่งนะครับ รายได้พันกว่าต่อชั่วโมง คนพันสี่ครับ อ่ะ เราเร่งเวลาไปเลยแล้วกันนะครับ ปรับเร็วสุด ให้เงินเพิ่มแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปต้องสร้างพวกโรงขยะอะไรพวกนี้เราก็จะสร้างแถวนี้นะครับ ฉะนั้นถนนเนี่ยมันต้องถึงนะ โอเค รอตังอย่างเดียวนะครับ อันไหนไม่มีคนอยู่ก็ต้องถล่มทำลายทิ้งไปนะ เฮ้ย ว่าไงจ๊ะ จะให้ทำอะไร
Panzamo Eblin Puan Extler.
ถามว่าเรามีตังค์ไหมเนี่ย โอ้โห มันให้สร้าง Great Work แล้ว เราจะไม่ยุ่งกับ Great Work นะครับ เพราะว่าโคตรสิ้นเปลืองเลยนะ ต้องส่งของไปแบบมากมายมหาศาลนะครับ กว่าจะสร้าง Great Work ได้นะ ไม่ชอบถนนตรงนี้เลยอะ ทำลายแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าสิ้นเปลืองมาก เฮ้ย มัน มันไม่เชื่อมกันวะเนี่ย พื้นมันไม่เสมอกันนะเนี่ย งงเหมือนกัน โอเค เราจะได้สร้างตรงนี้ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนบ้านมาช่วยเก็บขยะ โห ดีจัง แล้วก็บำบัดน้ำเสียครับ เราต้องสร้างอันเล็กๆไปก่อนนะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงก็สร้างบ้านคนไม่ได้อยู่แล้วนะ ใน part นี้เราก็จะเห็นวิธีสร้างเมืองแบบที่เข้มข้นไปเรื่อยๆนะครับว่า เราต้องโฟกัสกับอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะมากมายเลย จะให้สร้างอยู่นั่นนะครับ Train Station แต่ก็ไว้ก่อน เมืองยังไม่ถึงไหนเลย มาทำงานยัง โอเค มาทำงานแล้วครับ ดูดเข้าไปนะ ของเสีย โอเค เราต้องสร้างความรวดเร็วแล้วนะครับ เราต้อง เอาเมืองหลักของเราเนี่ยแหละ โอนเงินให้ครับ เพื่อความรวดเร็วนะ เอาไปทำทุนสัก สองล้านเลยละกัน อุ้ย ตัวแดงเลยอะ นึกแป๊บนะครับ มันให้เงินยังไงผมลืม อ๋อ ใช่แล้วอันนี้ ส่งของขวัญครับ เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะ อันนี้เราส่งเป็นเงินนะครับ โอ้โห มีกดแม็กด้วยเว้ย เพลินไปหน่อยนะ สอง เอ็ม โอเค ส่งให้ ใช่เลยครับ โอเค ได้ตังค์มาแล้ว เมืองแรกควรสร้างเป็นคาสิโนก่อนจริงๆครับ สร้างเงินได้รวดเร็วเหลือเกินนะครับ โอเค ทีนี้เราจะก้าวกระโดดมาก เราจะ
Kimbala Quetzal Honchif Itzipek Fronga.
วางแผนที่จะ ลงถนนได้เลยนะครับ ทำให้มันเสร็จทั้งหมดไปเลย ถนนเป็นเส้นใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้เดินทางสะดวก รวยครับ รวย อัปเกรดถนนครับ ทำไมไม่ส่งตั้งแต่แรกเนาะ แม่ ทนสร้างตั้งนาน แต่ก็อยากให้เพื่อนๆรู้นะว่า เริ่มต้นมันยุ่งยากแค่ไหนนะครับ ถ้าเราแบบไม่ได้รวยมาก่อนนะ โอเค เจอถนนทับซ้อน มันเชื่อมกันยังไงวะเนี่ย มันสร้างความงุนงงได้มากจริง โอเค ได้เวลามางงกันแล้วครับ มันแปลกๆอ่ะ เชื่อมไม่ติดด้วย คงต้องเสียทางขึ้นนี้ไปนะครับ สร้างงี้จะไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรเอา basic basic ไปก่อนนะครับ อืม จริงๆสนามบินก็ไม่จำเป็นนะ เดี๋ยวเราขุดถ่านหินตรงนี้ด้วยละกันนะครับ โอเค ประชาชนให้อยู่แค่ตรงนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวดูถ่านหินสิ โอเค ดันไปอยู่ใกล้ City Hall ซะงั้น อะไรอีก อ๋อ มีประชากรให้ถึง ห้าพัน นะครับ แต่ย้าย City Hall ก่อน คือไปอยู่ตรงนั้นมันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า อืม เอาให้ตรงกลางเลยนะ โอเคครับ แล้วก็โรงพยาบาลสถานีดับเพลิง ตำรวจอะไรก็จะอยู่รอบๆนี้หมดเลยนะครับ น่าจะ work นะ โอเค ต่อไปก็ ทำให้มีคนเยอะๆนะครับ ก็ร้านค้าเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วครับ สองที่นี่ก็ เยอะเกินไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ต่อไปเราจะมาขุดน้ำมันกันแล้วนะครับ ต้องมีเจ็ดโรงงานก่อนนะ โรงงานเรายังไม่พอนะครับ โอเค โรงงานไปอยู่โซนนู้นได้อีก ถ้าพื้นที่มันน้อยเนี่ย มันก็จะเป็นโรงงานที่ไม่ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับ โอเค รอให้โรงงานมีครบเจ็ดแห่งนะ นี่มีแค่สี่ เราก็ลืมนึกไปนะครับ โอเค เร่งสปีด อ่ะ ขุดแร่ได้แล้ว แต่เราไม่ได้จะขุดแร่เลยนะครับ โอเค โคไมล์ได้ละ เฮ้ย เดี๋ยวมีโจร มีโจรข้ามเมืองมาปล้นเลยเหรอ ยังโหดน่ะ โอเค ยังไงก็สร้างเมืองมันเล็กครับ เมืองนี้เราสร้างเป็น อันใหญ่ไปเลยนะครับ สร้างทุกอย่างไปเลยละกันนะครับ ให้ครอบคลุม พื้นที่นะ ตามสไตล์คนรวยครับ <laughs> รวยมากจริง อยากย้าย City Hall อีกแล้วอะ <laughs> มันอยู่ใกล้นี่เกินไปนะครับ โอเคครับประชาชน ครบ ห้าพัน แล้วนะครับ เราก็จะจบไปด้วยภาพการกู้ภัยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ใน part ที่สองนี้ เรามาดูกันว่า <laughs> นักงานดับเพลิงจะมาทันหรือเปล่า มันทำอะไรอยู่ หรือว่ายังไม่มีคนมาทำงาน มายัง โห มีแต่รถขนส่งนะครับ มันเป็นรถที่มาแบบย้ายคนเข้าบ้านอะไรเงี้ยนะ เรามาลุ้นกันว่ามันจะพัง หรือดับเพลิงจะมาทันครับ เอาใจช่วยกันใน part ที่สองนี้ละกันก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับผม สวัสดีครับ